สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็ Cryptonews Thailand กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ยังจะอยู่กันที่เหรียญ Presale นะครับผม สำหรับเหรียญ Presale วันนี้เนี่ยก็ จริงๆเนี่ยก็พูดถึงเหรียญแนวนี้เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเหรียญคาสิโนนะครับผมแจ้งเตือนไว้อีกรอบนึงนะครับผมตอนนี้นะครับผม Cryptonews Thailand เนี่ยไม่มีนโยบายสนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม ก็เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวเหรียญมันอย่างเดียวนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ Presale อยู่นะครับ ไอเหรียญตัวนี้มันชื่อว่า Megadice นะครับผมเป็น GameFi นะครับผมตรงนี้เขาก็เคลมไว้ว่าเป็นnumber one GameFi นะครับบน Solana อันนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาอ้างอิงจากอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผมอย่างที่ ผ่านๆมา เราก็จะเห็นนะครับผมอย่าง Scorpion นะครับผม Scorpion แล้วก็TG Casino นะครับผมที่ ผมได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นว่าพวกเหรียญ ที่มันเกี่ยวกับ เว็บพวกนี้เนี่ยมันจะ มีดีเป็นพิเศษนะครับผมก็ อันนี้เนี่ยเราก็เห็นกันมาหลายรอบนะครับหลังจาก Presale เนี่ยก็อาจจะมีนิ่งๆไปช่วงนึงหรืออาจจะตกไปนะครับแต่ก็ สักพักก็จะกลับมานะครับเป็นปกติของเหรียญสายนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอันเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยก็คือแทบจะ ลอกมาทุกอย่างนะครับจาก รุ่นพี่อย่าง TG Casino แล้วก็พวก Wall Street Meme Casino นะครับผม Scorpion นะครับ ก็สังเกตจากตัวเว็บไซต์นะครับผมตรงนี้เนี่ย ก็ถ้าคนที่เคยเห็นเว็บ ของตัว Wall Street Meme นะครับผมที่เป็นคาสิโนเนี่ยก็จะสังเกตเห็นเลยว่า แทบจะถอดแบบกันออกมาเลยนะครับผมก็คิดว่าอันนี้น่าจะมี template อยู่ก่อนแล้วน่าจะมี service อยู่ก่อนแล้วนะครับผมเขาก็อาจจะมาเพิ่มมาเปลี่ยน ในส่วนของการใช้งานจริงเนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องไปลุ้นกันนะครับว่า มันจะทำจริงหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามเนี่ยไอเหรียญตัวนี้เนี่ยก็ มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเหรียญตัวนี้เนี่ยอย่างที่พูดไปนะครับว่าหลักๆเนี่ยคือตัวเหรียญของมันเนี่ยเป็น Solana นะครับผมก็จะ base อยู่บน chain Solana นะครับแต่สำหรับการซื้อเนี่ยอันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับว่าเหรียญ Presale หลายๆตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี option ให้ใช้บัตรเครดิตซื้อนะครับแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยไม่มีนะครับ แต่ก็จะ เพิ่มมาด้วยการที่ มีให้เลือกใช้ซื้อถึง3 chain นะครับทั้งSolana Ethereum แล้วก็ BNB นะครับผมซึ่งข้อดีของมันก็คือ ถ้าคุณมีเหรียญไหนมีเหรียญอยู่บน chain ไหนก็ใช้อันนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าน้อยคนที่จะเลือกใช้ Ethereum นะครับอย่างที่เรารู้กันว่า Ethereum อะณตอนนี้เนี่ยค่าแก๊สแพงมากๆนะครับผม ก็ สำหรับราคาเหรียญเนี่ยก็จะอยู่ที่1 DICE นะครับผมต่อ 0.069 ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราซื้อที่1ดอลลาร์เนี่ยเราก็จะได้มาที่14เหรียญนะครับผมณตอนนี้เนี่ยเขาขายไปแล้ว 9.6 ล้านเหรียญนะครับแต่จุดสังเกตก็คือตอนนี้เนี่ย ไอที่ขายไปอันนี้ไม่ได้เป็นหน่วยเป็นดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นหน่วย ของเขาเองก็คือ DICE นะครับซึ่ง ถ้านับเป็นหน่วย US ดอลลาร์เนี่ยก็จะเห็นว่าข้างล่างนี้อยู่ที่ 600,000 นะครับผมเอาจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็เปิดตัวไม่นานเหมือนกัน 600,000 เนี่ยก็ขายโหดเหมือนกันนะครับผม ในส่วนตัวของมันเนี่ย ก็ เหมือนกันนะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเหมือนกับเว็บอื่นเลย ที่ผมเคยพูดไปนะครับผม ก็เอาจริงๆเนี่ยมันแทบจะถอดแบบกันออกมาเลยแหละซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้ามันถอดแบบออกมาเลยแล้วมันทำได้เหมือนกับ ตัวไอ้ที่มันออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าไอเหรียญพวกนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะไอตัว TG นะครับ ในส่วนอื่นเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงอะไรมากนักนะครับผมก็มันแทบจะเหมือนกับอันอื่นเลยนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่หา option นะครับในการที่จะ หาดูพวกเหรียญโกลของคาสิโนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เข้าทางของคุณผู้ชมก็ได้นะครับผม ก็สำหรับเหรียญนี้ผมขอไม่พูดมากไปกว่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมกับ Cryptonews Thailand ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม